อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าหน้าตาในการบ้านเมื่อวานนะครับก็คือว่าเราจะทำแผนผังมโนทัศน์เนาะคือเอาความรู้จากประสบการณ์เนี่ยมาจัดประเภทของข้อมูลเป็นกลุ่มนะครับโดยอาจจะมีสักกี่กลุ่มเรื่องบางคนอาจจะเริ่มจากเอาคำสำคัญ นะ ซี บี ซี อ่า ซี บี อี ซี บี ซี บี ซี นะครับ Curriculum เอ่อ Competency Based Curriculum นะครับ ซี บี ไอ Competency Based Instruction แล้วก็ ซี บี เอ Competency Based Assessment เป็นตัวแกนเป็นแกนก็ได้แล้วเราค่อยแตกลูกไปว่าใน Curriculum เมื่อวานเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรบ้าง ใน Instruction ในการเรียนการสอนมันมีคำสำคัญอะไรบ้าง นะครับเราอาจจะแตกเป็น อะไรบ้างล่ะ K S A มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะลองลองทำดูนะครับ ทีนี้ในองค์ประกอบเนี่ยเราก็อาจจะลองดูแตกแขนงดูว่ามันมัน จากอะไรไปอะไรมันอาจจะเริ่มมีลูกศรนะครับจากจากเรื่องหลักไปสู่เรื่องรองเป็นยังไงบ้างมีการจัดกลุ่มบางคนอาจจะล้อมล้อมกรอบกลุ่มเรื่องนี้นะครับ เราอาจจะทำเป็นวงกลมทำเป็นก้อนเมฆอะไรก็แล้วแต่นึกนึกภาพนักเรียนเวลาเขาทำ mind map ทำไอ้แผนผังมโนทัศน์ส่งส่งเราอะนะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องกลุ่มของสีถ้ามีสีเราก็ใช้สีถ้าไม่มีเราก็ใช้ สัญลักษณ์แทนสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมเนี่ยแทนกลุ่มเรื่องนะครับแล้วเราก็ใส่รายละเอียดที่เป็นคำสำคัญลงไปนะครับบางอันบางอันเราอาจจะมีคำอธิบายเพิ่มทั้งหมดเนี่ยคือเป็นตัวช่วยให้เราได้เข้าใจ concept นั้นๆนะครับหน้าตาอย่างที่บอกว่าก็แล้วแต่นะครับว่าเป็นเรื่องอะไร ก็อาจจะมีภาพวาดวาดรูปประกอบมีคำสำคัญมีเส้นมีมีลูกศร อ่ะที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็คือ ตอนนี้ใครทำกระดาษหนึ่งแผ่นมาส่งแล้วขอดูมือเราจะดูนักเรียนดีเด่นของห้องเย่โอ้ปรบมือให้ด้วยครับ แล้วไม่มีแต่สีชมพูอ่ะ <laughs> สีอื่นเราอยากเห็นสีอื่นบ้างครับเอ่อจะนำเสนอยังไงดีอาจารย์มีมีเป็น PowerPoint ไหม ไม่มีเอ่อ ไม่มีใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้ พี่ออน เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนพี่ออนถ่ายถ่ายแล้วเข้าไลน์ให้หน่อย ถ่ายงานคุณครูอ่ะ โอ้อย่างนี้ท่านสมนึกดีกว่าครับพี่ออนทำงานอยู่ใช่ไหมขอโทษขอโทษ ท่านสมนึกเอ่อ รบกวนท่านถ่ายผลงานนี้แล้วส่งเข้าไลน์ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวเราฉายขึ้นไลน์แล้วก็ อ่ะ อย่าแย่งกันครับใครจะนำเสนอ เอาเอาส่งผลงานให้ท่านสมนึกเนาะท่านลองถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งเข้าไลน์แล้วเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไลน์แป๊บนึง งั้นเดี๋ยวจะใช้ระบบสุ่มแล้วกันนะลูกใครขึ้นเฟรมแรกเจ้าตัวก็แนะนำตัวเองแล้วก็นำเสนอเลยนะครับ อ่ามาแล้วมาแล้ว
ขอโทษนะครับคุณครูท่านใดที่ถือ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับช่วยเอามาส่งที่นี่ด้วยจะได้ถ่ายภาพอันนี้อันนี้มันมีปัญหานิดนึง ลงไหมโอเคโอเค
อ่ะผลงานชิ้นแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ อ่าเจ้าตัวใครครับ เชิญเชิญเลยครับท่านสมนึกส่งส่งขออนุญาตใหม่ครับ อาจจะไม่ชัดนักนะไม่เป็นไรแต่ก็พอให้เห็นไอเดียแล้วก็เดี๋ยวลองเล่า ครับ
เรียนท่านวิทยากรท่านอาจารย์สมนึกแล้วก็ท่านผอ.และคณะครูทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวสุดาวรรณนามแก้วนะคะเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนคำเอ่อคำทองขาวคำแก้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังมโน มโนทัศน์นะคะที่ ที่ได้ทำไว้นะคะเป็นการบ้านเมื่อวานคร่าวๆค่ะ จากที่ ที่ที่ได้ฟังเนาะแล้วจะเออมันจะมีปัญหาของของเด็กก่อนค่ะเราคิดถึงปัญหาของเด็กก่อน ปัญหาที่ผู้เรียนด้อยคุณภาพนะคะคือเด็กก็จะมีการขาดกระบวนการความคิดขาดการวิเคราะห์ขาดการปฏิบัติแล้วก็ขาดการฝึกทักษะซึ่งสี่ตัวนี้นะคะเอ่อก็เป็นผลทำให้เราต้อง ให้ผู้เรียนนะคะ ได้ ให้เราเอ่อเสริมผู้เรียนโดยที่จะต้องผู้เรียนจะต้องมีความรู้ซึ่งความรู้ก็คือตัว K นะคะแล้วก็จะต้องบวกกับ ตัว S ก็คือทักษะแล้วก็ A นะคะทำยังไงให้สามตัวเนี้ย มัน มันประสบความสำเร็จหรือมันเป็นผลทำให้ผู้เรียนได้เรียนแล้วก็เข้าใจถ่องแท้โดยให้มันเกิดเป็น C ขึ้นมานะคะก็คือสมรรถภาพนั่นเองนะคะเอาสมรรถนะนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้ ไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาพูดนะคะวันนี้ สมรรถนะนะคะซึ่งสมรรถนะนี้ก็คือจะส่งผลให้เด็กมีความกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็สามารถนำความรู้ที่เขารู้ซึ่งมีทั้ง S K แล้วก็ A เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยมีแนวทางจัดการการเรียนรู้นะคะตามสมรรถนะก็ตามที่เรา ได้ได้ฟังมาเมื่อวานก็จะมีอยู่แนวทางหกแนวทางนะคะก็จะมีการใช้งานเดิมเสริมสมรรถนะแล้วก็อันที่สองก็คือใช้งานเดิมต่อเสริมสมรรถนะนะคะแล้วก็ อันที่สามก็คือใช้รูปแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาสมรรถนะและอันที่สี่ก็คือสมรรถนะเป็นฐานผสานตัวชี้วัดนะคะ และอันที่ห้าก็คือการบูรณาการและอันที่หกก็คือสมรรถนะที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ ท่านอาจจะจำเป็นเป็นช่วงไอ้นี้เป็นก็ได้ว่าท่านอาจารย์สนาเล่าเรื่องนี้ท่านดรบังออนเล่า เรื่องอะไรแล้ว concept สำคัญมีอะไรเนาะเมื่อวานเราก็ได้เห็นว่ามีมีเรื่องปัญหาเนาะว่าทำไมสมรรถนะมันมีที่ไปที่มาอยู่ๆไม่ใช่เพราะว่าเราอยากให้มันมีแต่ว่ามันมีเหตุปัจจัยมันมี ผลการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนบางอย่างเนี่ยเราถึงเลือก การศึกษาฐานสมรรถนะเข้ามาเพื่อมาแก้ปัญหานะครับแล้ว part ตรงนี้มันก็คือ concept สำคัญของสมรรถนะที่ท่านอาจารย์วิศนาให้เห็นว่าเราเดิมเรามี K มี S มี A เนาะแต่สำคัญมากๆเนี่ยที่เราจะต้องไปต่อคือมันต้องรวมเป็นตัว C เป็น competency นะครับแล้วก็อาจารย์ก็เก็บประเด็นว่ามันมีรายละเอียดอะไร ลักษณะสมรรถนะมีอะไรบ้าง แล้วก็ part เรื่องแนวทางการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะนี้ก็เป็นส่วนที่พี่บังออนมาขยายความเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะลงรายละเอียดเมื่อวานเราจำชื่อเขาได้เนาะจำคำสำคัญมันได้ลักษณะสำคัญได้แล้วเราจะนำมาสู่การออกแบบการเรียนรู้ยังไงดีเดี๋ยวค่อย ลงรายละเอียดกันต่อไปนะครับ มีมาอีกไหม โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับตัวตัวงานชิ้นนี้นะครับก็ เจ้าของงานก็ได้ประโยชน์จากการที่ออกแบบแผนผังมโนทัศน์เพื่อทบทวนความเข้าใจของเรานะส่วนท่านอื่นนี่ก็คือแผนผังนี้ก็ช่วยให้เราดูว่าเอ๊ะเราเข้าใจเหมือนแบบนี้ไหมแล้วมันมีอะไรที่ต่อยอดออกไปได้อีก มันมีคำไหนที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็มันก็จะเป็นความรู้ของเราก็จะช่วยทวนมันมีอะไรที่เขาเก็บประเด็นได้แต่เราอาจจะลืมอะไรเงี้ยครับ โอเคนี้มาอ๋อหลายชิ้นเลยทีเดียวโอเคครับ อันนี้ อาจารย์ เจ้าของผลงาน ครับ อาจจะเล่าเติมต่อยอดจากเมื่อกี้ก็ได้นะครับ รบกวนแนะนำตัวเองก่อนนะครับแล้วก็อาจจะไฮไลท์คือบางอันอาจจะเหมือนงานชิ้นแรกนะครับแต่ว่าอาจารย์อาจจะเติมเพิ่มในประเด็นที่คิดว่าอาจจะเสริมจากงานชิ้นแรกนั้นไปได้อีกเชิญเลยครับ
ค่ะเรียนท่านวิทยากรนะคะท่านศึกษานิเทศนะคะผอ.ทุกโรงเรียนนะคะแล้วก็สวัสดีคณะครูทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวนิธิดาวงศานะคะเป็น ตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลทองขาวยโสธรค่ะ จากแผนภาพข้างบนนะคะดิฉันจะสรุปเป็นวิทยากรแต่ละท่านค่ะ ด้านบนสุดนะคะจะเป็นของ รองศาสตราจารย์ดรเทศนาเขมณีค่ะก็จะพูดถึงหัวข้อ อย่างแรกที่ที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะคะจะเป็น ความต้องการใหม่ค่ะก็จะมีเรื่องของ สาม อาร์ กับ สี่ ซี ค่ะด้านบนนะคะอาจจะไม่ค่อยชัดค่ะแล้วก็ สาม อาร์ สาม อาร์ ของเราจะมีรู้ภาษารู้คณิตแล้วก็รู้ ไอ ซี ที ค่ะส่วน สี่ ซี นะคะจะเป็นการคิดแบบมีวิจารณญาณการสื่อสารการทำงานร่วมกันและการสร้างสรรค์ค่ะส่วนหัวข้อที่สองต่อมาคือ การเกิดปัญหาค่ะ ก็จะเป็นภาพรวมของโอเน็ตพิซซ่าแล้วก็ความสามารถของนักเรียนในประเทศไทยกับต่างชาติค่ะ หัวข้อที่สามจะเป็นสาเหตุค่ะก็เกิดจากหลักสูตรการสอนและวัดประเมินผลแล้วก็การจัดการเรียนรู้ ค่ะส่วนหัวข้อที่สี่อันนี้ที่หนูสนใจคือโมเดลภูเขาน้ำแข็งค่ะ พูดถึงพฤติกรรมในการทำงานของบุคคลขึ้นอยู่กับความรู้ทักษะ ส่วนที่อยู่เหนือน้ำและลักษณะอื่นๆส่วนที่อยู่ใต้น้ำจะเป็น ความรู้ของบุคคลนั้นๆค่ะ ส่วนด้านที่สองนะคะ ฝั่ง ฝั่งนู้นค่ะ เป็นของดรเฉลิมชัยพันเลิศค่ะอันนี้ที่หนูสนใจก็คือ เหตุการณ์ที่อาจารย์พูดถึงสึนามิ ที่บอกว่าเด็กเจ็ดขวบแล้วเขา คือต้องสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วที่มี คนให้ความช่วยเหลือเสื้อกันหนาวกับแซนด์วิชเด็กไม่ยอมรับแล้วเขาก็ไปต่อแถวเพื่อที่แบบว่า ก็คือบ่งบอกถึงพื้นฐานการเลี้ยงดูของ ของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจ อันนี้นะคะหนูจะ จะประเด็นหลักสำคัญก็คือจะเป็นสมรรถนะสมรรถนะหลักสิบสิบสมรรถนะค่ะที่อาจารย์พูดถึงนะคะ แล้วก็ ของ ศาสตราจารย์ดรบังอรเสรีรัตน์นะคะอันนี้ไปที่ ซี บี ซี ค่ะก็อันนี้หนูสรุปเป็นความคำพูดของตัวเองนะคะก็ ซี บี ซี จะเป็นยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงกับชีวิตจริงจำเป็นต่อการ ใช้ชีวิตแล้วก็ความสามารถต่อเนื่องของเด็กค่ะทีนี้มาถึงหัวข้อที่สองจะเป็น ซี บี ไอ ค่ะก็ เราต้องวิเคราะห์ผู้เรียนว่าผู้เรียนต้องรู้อะไรจากบริบทกับสถานภาพที่เป็นอยู่ในตอนนั้นค่ะก็เอาส่วนที่สำคัญของสภาพแวดล้อมที่มีอยู่มาเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ค่ะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็น ซี บี เอ ก็คือการเก็บข้อมูลการเรียนรู้ประเมินตามสภาพจริงแล้วก็ การวัดผลโดย การที่สามารถตรวจสอบได้ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ งานชิ้นนี้ผมขอไฮไลท์สองประเด็นเนาะที่ต่อยอดเติม เคสที่สึนามิที่มาเล่าเนี่ยก็คือว่า อยากให้เห็น ไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว มองเข้าไปในเรื่องราวเหล่านี้แล้วเรามองเห็นสมรรถนะ เพราะว่า เพราะว่าในการจัดการเรียนรู้เนี่ย ในในมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะเลยอันนี้ก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำแต่ว่าการศึกษาฐานสมรรถนะเนี่ยคุณครูต้องมองให้เห็นสมรรถนะที่อยู่ในเรื่องอันนั้นนะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นสมรรถนะการคิด อันเนี้ยเหตุการณ์อันนี้เรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องของสมรรถนะการรวมพลังทำงานเป็นทีมเนาะไอ้สมรรถนะนี่จะตัวไหนก็แล้วแต่จะห้าตัวแบบสพทก็ได้แต่ว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านจะต้องมองให้มันเห็นว่าเนี่ยกำลังกำลังโฟกัสเรื่องนี้อยู่นะครับเราต้องรู้ว่ามันมันเป็นสมรรถนะอะไรแล้วเราก็ต้องรู้ระดับของมันด้วยว่าเด็กป เจ็ดเนี่ยไอ้เจ็ดขวบเนี่ยป หนึ่งเนี่ยเราในหลักสูตรคาดหวังว่าเด็กควรจะมีสมรรถนะเรื่องทักษะชีวิตเนาะไอ้ไอ้เรื่องการอยู่สึนามิเป็นสมรรถนะด้านทักษะชีวิตเนี่ยมัน มัน action สิ่งที่เด็กทำได้เนี่ยมันอยู่ระดับไหน คือถ้าระบุได้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยคุณครูก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าจะจัดการเรียนการสอนยังไงจะประเมินสมรรถนะเด็กยังไงอยู่ในเรื่องอันนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องราวสำคัญเพราะว่า การออกแบบการเรียนรู้ ที่เราบอกว่าต้องออกแบบสถานการณ์ออกแบบงานเนี่ยมันจะรวมๆมันจะดูบูรณาการเป็นก้อนแต่ว่าหัวใจเราอะ เฝ้ามองตัวสมรรถนะที่อยู่ในเรื่องในสถานการณ์ในงานนั้นๆเพราะว่าเราจงใจจะพัฒนาสิ่งเหล่านั้นเป็นพิเศษนะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นแรกที่จะไฮไลท์ให้ความสำคัญ อันที่สองเนี่ยจากประเด็นที่อาจารย์เล่าว่า ตรงงานที่อาจารย์สรุปของที่พี่บังออนเล่าเนี่ย อาจารย์ใช้คำว่า เขียนเป็นภาษาเราเอง เขียนเป็นภาษาเราเองเนี่ยมันเป็นคำสำคัญเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่การสิ่งที่อาจารย์บอกว่าเขียนด้วยภาษาของเราเองเนี่ยมันเป็นการ transform การเปลี่ยนรูป คือเราเข้าใจข้อมูลแล้วเราก็คิดประมวลของเราเองแล้วเราก็ถ่ายทอดเป็นภาษาของเราเองว่าฉันเข้าใจว่าอย่างนี้มันเปลี่ยนรูปมาจากงานชิ้นนี้ชิ้นแรกมันเปลี่ยนรูปมา มันเป็นความเข้าใจของเรา แล้วเราก็จะรู้ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงผ่านคำหรือหรือรูปภาพหรืออะไรที่เราตีความมาเป็นความรู้ของเรา อันนี้มันเป็นการ transform นะครับ ในการเรียนรู้บางอันเนี่ยมันเป็นเป็นแค่การ transfer คือการถ่ายทอด เหมือนนักเรียนไปลอกอะไรมาจากข้อความจากหนังสือ ลอกมาแล้วก็มาวาง อันนี้มันคือการย้ายที่ย้ายจากหนังสือมาใส่รายงานเรา ย้ายจาก PowerPoint ที่บังออนแล้วก็มาแปะบนงานเรา อันเนี้ย มันก็ไม่แน่ว่าเราเข้าใจมันไหม แต่มันโอเคเราพอจำได้จำมันได้แล้วเราก็เอามา มันเป็นการ transfer มา แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเข้าใจจริง ๆ ท้าทายมากขึ้น เราต้องเปลี่ยนรูปมัน transform มัน เราเปลี่ยนจากสิ่งที่บังออนพูดมาเป็นภาษาเรา เราจะเปลี่ยนจากที่บังออนพูดมาเป็นรูปภาพ อันนี้แหละมันจะได้บอกได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราเข้าใจจริงไหม หรือเราเข้าใจแล้วเราก็ create ไอ้ตัวความรู้มาเป็นมาเป็น ภาษาเป็นรูปแบบอื่นๆได้ด้วยนะครับ ประโยชน์ของแผนผังมโนทัศน์มันก็มีมีคุณประโยชน์แบบนี้ด้วยในตัวนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ งานชิ้นที่สองปรบมือให้ด้วยได้นะครับทั้งท่านแรกทั้งสอง เดี๋ยวเรา เอ่อ อันต่อไป อันนี้ เชิญครับ ขออนุญาตสุ่มๆนะอาจจะไม่ไม่ทั้งหมดของของทุกคนนะครับ งานชิ้นนี้ของใครเอ่ย
Test test โอเค อ่าสวัสดีค่ะ เรียนท่านวิทยากรและก็ท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ ที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมากรกมลค่ะ เป็นคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลทองขาวค่ะ จากแผนผังมโนทัศน์ที่ดิฉันได้สรุปนะคะ ดิฉันก็จะ ตั้งหัวข้อสมรรถนะค่ะ ไว้ตรงกลางเลย แล้วก็จะแยกออกมาก็คือเป็นสมรรถ สมรรถนะหลักของผู้เรียนค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยความหมาย อย่างที่ teacher พูดค่ะ ความหมายก็คือ สมรรถนะก็คือความสามารถของบุคคล ที่ใช้ knowledge skill แล้วก็ attitude ทำงานร่วมกันประสานเพื่อที่จะให้เกิด competency ค่ะ นั่นก็คือสมรรถนะนะคะ ก็คือความ ประสบผลสำเร็จในระดับใดระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะแบ่งประเภทของสมรรถนะค่ะ อันที่หนึ่งก็คือสมรรถนะหลัก อันนี้จะสมรรถนะ สมรรถนะหลักนะคะก็คือจะไม่เกาะติดเนื้อหา ก็จะประกอบไปด้วยเช่น สมรรถนะการคิดขั้นสูงการทำงานแบบรวมพลังแล้วก็สมรรถนะการทักษะชีวิตค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือสมรรถนะ เฉพาะอันนี้เน้นให้เด็กลงมือทำทำทำให้ได้โดยคุณครูอาจจะสร้างประสบการณ์หรือสถานการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้ค่ะ พออีกฝั่งหนึ่งก็จะแบ่ง เป็นการศึกษาฐานสมรรถนะค่ะหรือ ซี บี อี ค่ะ ซี บี อี ก็จะแยกย่อยลงมาอีกค่ะก็คือก็จะประกอบไปด้วยหลักสูตรสมรรถนะ ซี บี ซี บี ซี การจัดการเรียนการสอนสมรรถนะ ซี บี ไอ แล้วก็การวัดและการประเมินผล ซี บี เอ ค่ะ นี่ค่ะ หลักสูตร ซี บี ซี บี ซี เนี่ยจะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ โดยเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เน้นปฏิบัติทำได้เด็กทำเด็กต้องทำได้เป็นหลักสูตรที่ยืดหยุ่นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ก่อให้เกิดองค์ความรวมค่ะ การจัดการเรียนรู้อันนี้ก็คือ เน้นไปที่คุณครูก่อนค่ะคุณครูเนี่ยจะต้องมี มาตรฐานสมรรถนะมีจุดประสงค์พร้อมเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็ผู้ คุณครูเนี่ยต้องวิเคราะห์ผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ยจะต้องรู้อะไรจะต้องทำอะไรโดยการเรียนรู้เนี่ยจะเน้นบูรณาการให้กับให้ครอบคลุมทุกทุกวิชาค่ะ เป็นการเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย นะคะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบนะคะและที่สำคัญคุณครูเนี่ยจะต้องเอ่อสังเกตเด็กนะคะแล้วก็ให้ข้อมูล feedback กับผู้เรียนด้วยค่ะ และอันสุดท้ายก็คือการวัดการประเมินผลหรือ ซี บี เอ นะคะอันนี้ก็จะเป็น เรียนพร้อมกับการประเมินและก็ ประเมินตามสภาพจริงของเด็กค่ะ นะคะแล้วก็อาจจะใช้สถานการณ์ประเมินผลแล้วก็รายงานนะคะ ประมาณนี้ค่ะอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ อาจารย์ก็เก็บคำสำคัญมันเนาะถ้าบอกว่าเหมือนภาพสามเหลี่ยมเมื่อวานที่เราวอร์มอาจารย์จำคำสำคัญอะไรมันได้เนาะก็หลายตัวมันก็เป็น ก็เป็นคำสำคัญที่ มันก็จะมีรายละเอียดต่อแต่ว่าเราเก็บคำสำคัญมันมาวางไว้ดูตำแหน่งแห่งที่มันว่ามันอยู่ที่เนี้ยหมวดนี้นะครับนี่ก็เป็นมันก็จะเริ่มเห็นว่าอาจารย์เนี่ยเริ่มเริ่มวางโครงเนาะไอ้ competency เนี่ยมีสองก้อนมีการศึกษาฐานสมรรถนะอันนึงแล้วก็สมรรถนะหลักของผู้เรียนอันนึงแล้วมันก็จะมีรายละเอียดใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเริ่มเห็นวิธีอะไรอะความเข้าใจของเราว่าออกแบบแบบนี้นะครับแล้วก็คำสำคัญบางตัวมันก็จะนำไปสู่การ ขยายความต่อเช่นเราเขียนว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเนาะมันก็จะมีรายละเอียดท่านอาจารย์ก็เขียนหนังสือเป็นเล่มเลยอะเรื่องอาจารย์นิชนาเขียนเล่มหนึ่งที่แนะนำเมื่อวานคือการจัดการเรียนรู้ฐาน ฐานสมรรถนะเชิงรุกเนาะมันก็จะมีรายละเอียดแต่ว่าเราก็จำมันได้ว่ามันมีเรื่องนี้แล้วก็ใส่คำสำคัญลงไปนะครับส่วนบางเรื่องก็อาจจะต้องไปขยายความต่อ นะครับเช่น เราจับประเด็นได้ว่า สมรรถนะหลักนี่ไม่เกาะติดเนื้อหาเนาะแต่ถ้าเอาให้ลึกนะโอเคโดยโดยรวมๆมันอาจจะเหมือนไม่เกาะติดแต่เอาให้ลึกนะถ้าจำตอนที่ท่านอาจารย์วิศนาเล่าเรื่อง ความฉลาดรู้นะ literacy เนาะแล้วมันมี competency อยู่ใน literacy เราก็จะเห็นความลึกของมันไปอีกว่าสมรรถนะบางประเภทเนี่ย มันมันเกาะมันโตมาจากเนื้อหา สมรรถนะอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะขยายความตรงนี้อีกทีนะเช่นสมรรถนะ ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสมรรถนะคณิตในชีวิตประจำวัน สมรรถนะวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์สมรรถนะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารคือคือมันอยู่กับ literacy กลุ่มที่มันเป็นกึ่งเนื้อหาอยู่แต่มันมันตัวมันเองอ่ะมันเหมือนเกาะอยู่แต่ว่ามันประยุกต์ใช้ได้ได้ข้ามวิชาได้หลากหลายมันก็เป็น competency อีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าโอเคโดยธรรมชาติโดยรวมๆเราก็จะบอกว่ามันไม่เกาะติดเนื้อหามันเป็น content free ก็ได้แต่ว่าเราก็เข้าใจมันว่ามันยังมีรายละเอียดของมันไปอีก ที่ ลงลึกไปอีกได้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวของท่านถัดไปนี่เป็น เป็น เป็น mind map เลยนะครับ เป็นสามก้อนการศึกษาฐานสมรรถนะ ครับ ให้กำลังใจ
ค่ะเรียนท่านวิทยากรนะคะท่านอาจารย์สมนึกแล้วก็ผู้บริหารและคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนรินทร์ประสานศิลป์นะคะตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลคลองขายโสธรค่ะ
หัวข้อที่ที่ยกมาเป็นการบ้านนะคะ ก็คือจริงๆก็สนใจหลายเรื่องค่ะแต่ว่า เรื่องนี้คิดว่าถ้าถ้าเขียนออกมาด้วยลายมือตัวเองอาจจะจำเพิ่มได้มากขึ้นตื่นเต้นมากเลยค่ะต้องขออภัยด้วย ค่ะก็จะเป็นหัวข้อที่สนใจก็จะเป็นของอาจารย์บางออนเสรีรัตน์นะคะเรื่องการศึกษาฐานสมรรถนะค่ะหรือ ซี บี อี นะคะ ค่ะก็จะแยกออกเป็น เส้นแมปที่หนึ่งนะคะ ซี บี ซี ค่ะเรื่องหลักสูตรฐานสมรรถนะ นะคะ เอ่อก็จะประกอบไปด้วยการยึดผู้เรียน เป็นศูนย์